โอ้ฟิตฟิต นี่ ฟิตจัด
กระท่อมดีด
<laughs> เคยเป็นกระท่อมดีดทั้งนั้น
ไม่ได้ฟิตกระท่อมดีด
โอ้ภาพไอ้กล้องสวยเนี่ย กล้องใช้ได้เลย กระท่อมดีดนะครับเนี่ยคือ อัดมาเต็มคาราเบลเลย เออดีดต้องเผาผลาญออก
มันไม่ค่อยปวดขาดีนะ
<laughs> ใช่ ถ้าไปวิ่งเนี่ยพี่ไป
วิ่งน้ำหนักมันทิ้งน้ำหนัก
น้ำหนักมันลงเข่าเต็มๆไง
เจ็บหัวเข่า
เออ
อย่างนี้ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ มันซอฟหัวเข่าด้วย